เอาเอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับเพีย กับอ่า อ่า อ่างาไม้เลี้ยวเพีย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเค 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 กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านด้วย กลับมาพบกับจ่าอีกแล้วนะจ๊ะ กับช่องจ่าเอี้ยง Channel นั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยจะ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  <laughs> มานะครับวันนี้อยู่กับเกมที่เป็นอดีตไปแล้วสำหรับกูนะครับเพื่อนๆโอ้โหกลายเป็นเกมตำนานสำหรับกูนะส่วนตัว Wild Bandito หรือว่าน้าผีนั่นเองนะครับค่าย PG Slot เมื่อก่อนนี่ลูกรักเลยแต่ปัจจุบันเป็นเกมที่เล่นยากไปแล้ว นะครับเล่นยังไงก็ไม่แตกส่วนตัวนะในกลุ่มก็ยังมีคนเล่นอยู่นะครับแต่กูนี่คือไม่จับเลยวันนี้ลองดูหน่อยนะครับไม่ได้แตะนานทุนพันกับเศษสิบบาทอ่านะครับวันนี้จะปั่นแบบไหนนะครับ ตามดูได้ในคลิปนี้เลยและก่อนที่จะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรครับง่ายๆเลยคือกลุ่มแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยก็แจ้งสามค่ายหลักๆ พี จี พี พี แล้วก็joker นั่นเองนะครับเพื่อนๆค่ายละสี่เกมแจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไปแต่การแจ้งเกมมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆบอกไว้ก่อนสล็อตมีได้มีสิทธิ์อยู่แล้วขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างด้วยการปรับ bet การเดิน bet ทุนด้วยที่สำคัญอ่าแล้วก็ในกลุ่มอยู่กันเยอะ สามพัน กว่าคนเนี่ยไม่เงาไม่เงาดีกว่าเราเล่นคนเดียวแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าใครสนใจ คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วเด้อมานะครับเล่นครั้งนี้ก็หวังว่า จะแตกหนักนะครับเหมือนช่วงหลังๆเออช่วง ช่วงพีคๆนะเออนะครับ ปัจจุบันเป็นเกมเล่นยากไปแล้วสำหรับกู ฟรีเกมนี้ไม่เจอเลยนะ ลงไหม bet สิบ เมื่อก่อนในเกมทำ ทำมันนี่ไว้เยอะนะครับ แต่หลังอัปเดตปัจจุบันเรียบร้อย เรียบร้อยหอยเสียบเลย แม่งยางคลากไอ้สัตว์ ตอนนี้ bet สิบอยู่ ทุนพันเดียวไม่ได้ว่าเยอะนะ เออ ดัน bet ดีกว่า สิบ ฟรีเกมเฉียดแล้วตั้งแต่รอบแรก วาย ยังไงล่ะเพื่อน อโลกราสรี อือหือเดี๋ยวดัน bet หน่อยเหลือเจ็ดร้อย ลายแม่งก็โคตรกากเลยตอนนี้พูดตามตรง combo ไม่เกิดเลย โอ้โหวายเป็นชุดไม่พูอะเอาอีกแล้วกู สงสัย สงสัยผ้าป่าแน่นอนโอ้โหห้าร้อย วายหนึ่ง ต้องมีช็อตอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเยอะให้เยอะนะครับ ถ้าฟรีเกมไม่ลงอ่ะนี่วายมาอีกแล้ว เออวายสอง <coughs> เออต้องแบบนี้ดิอืมวายสอง โอ้โหไอสัตว์เสียของ แม่งไม่งั้นไหลต่อ มาใกล้ทุนเดิมเก้าร้อยนะครับถ้าฟรีไม่ลงก็ให้จ่ายแบบเมื่อกี้ โอ้โหเอาอีกแล้วนิ่งอีกแล้วเพิ่งชมมันมาดไอ้สัตว์ โอ้โหกูตอนนี้ bet สี่สิบ เล่น bet ต่ำๆไม่ถนัดด้วยสิกู โอ้โหนะผีนานๆกูกลับมาเล่นนะเฮ้ยเฮีย โอ้โห เอ้ย ฟรีฟรีเอ้า โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โหไอสัตว์หมด อะไรของแม่งวะ จะลงอยู่แล้ว โอ้โห เนี่ยเป็นอย่างนี้นะพี่ ไอสัตว์ อย่างชุยเลยปัจจุบัน เล่นไงก็ไม่แตกส่วนตัวกูนะ นี่นี่กลับมาเล่นนี่ไม่แตกนานก็ไม่แตกอยู่ดีนะครับหมดเลยพันเดียว โอ้โหแม่งไม่กี่ฟรีเกมแม่งจะหล่นอยู่แล้ววายมากั้น อย่างเหี้ยเลย โอ้โหก็เป็นเกม นะครับเกมเป็นเกมเก่าเกมอดีตไปแล้วไม่ได้แตะเลยนี่ไม่ได้แตะนานเผื่อมันจะกลับมาแตกดีไงก็ลองดูหน่อยสุดท้ายแม่งหนักกว่าเก่าอีก โอ้โหทุนพันเดียว นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันรอบหน้าจะอัพเกมอะไรก็ฝากกด sub แล้วกันเพื่อไม่พลาดในคลิปถัดไปอ่ะก่อนจากไปนะครับฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จานหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ